นะครับ ก็เมื่อคืนฝนตกหนักครับ อยู่บ้านฝนตกหนัก ตกดีเลยนะครับ ก็บ่มีฟ้าฮ้องพี่น้องบ่มีฟ้าเหลี่ยม ไม่มีลมนะครับ ไม่มีลมเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าตกงามครับ ตกแฮงนะครับ ฝนดีพี่น้อง ปีนี้ก็ฝนดีนะครับ แต่เสียอย่างเดียวพี่น้อง ราคาข้าว ราคาพืชผลการผลิตมันไม่ดี แต่ราคาปุ๋ยนะครับ ราคาวัสดุทางการเกษตร ราคาเขาดีพี่น้อง แต่ราคาของเกษตรกรนี่มันสวนทางกับต้นทุนเหลือเกินนะครับ ก็เหมือนเดิมพี่น้องก็มาบ่นมาเล่านะครับ ให้กับ FC ฟังคือเก่านะครับ อากาศฝนตกพี่น้องนะครับ นี่ดูถนนพี่น้องน้ำไหลไหลแรงเลยนะครับ เนี่ย อันนี้บ่แม่นอันนี้ไม่ใช่รอยเกล็ดพญานาคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยน้ำนะพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยเกล็ดพญานาคแต่อย่างใดนะครับอย่ามาขอเลขเด้อนะครับมาแต่ขอเลขกะคันใดมากอะเว้าสู่ฟังเนี่ยได้ตัวใดดีนะครับ ก็จะพามาดูพี่น้อง ผลงานฝนตกเมื่อคืนนี่ก็น้ำกันโอ้หลายเด้พี่น้องเลยนะครับ ฝนมาดีครับนะครับ ฝนมาดีมากเลยนะครับ นี่แหละน้ำกะหงเลยแหละพี่น้องเลยคุณนะตรงหน้าเลี้ยวไปน้ำขาวจากผากนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะแต่เป็นสมัยก่อนนี่ คือถ้านาดำนี่กำลังดีพี่น้องน้ำประมาณนี้กำลังดำหน้าดีนะครับ แต่สมัยนี้นี่ทำนาเป็นนาหว่านกันก็บ่ต้องการน้ำพี่น้องช่วงแรกที่หว่านข้าวนี่ก็ไม่ต้องการน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เม็ดข้าวนี่มันเน่าได้นะครับ ถ้าแช่ติดต่อกันหลายคืน2คืน3คืนก็เน่าแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับคือการทำนามันเปลี่ยนไปนะครับ เนื่องจากว่าเนาะเราจะไปดำคือเก่าเนี่ยมันก็บ่ทันอยู่ทันกินนะพี่น้องนะครับ ถามว่าดำน่ะมันดีไหมดีนะครับ แต่ว่าค่าต้นทุนมันก็สูงพี่น้อง จ้างคนวันหนึ่งนี่ก็ต้อง400แล้ว400ขึ้นเด้พี่น้องเอ้ยนะหรือบางทีนี่ต้องการคนงานด่วนนะครับก็ต้องแย่งกันนะครับ ในการจ้างก็ต้องแย่งกันจ้างกันไปนะครับ นี่ก็มาดูนะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนะครับ บรรยากาศไอ้หลังฝนตกผลงานเมื่อคืนนะครับโอ้น้ำพี่น้องเอ้ยดูได้นะครับ นี่แหละพี่น้องนี่กอไผ่ก็มีประโยชน์ด้วยนี่นะครับกอไผ่นี่นะครับ คือ คันนาตรงนี้นะพี่น้องถ้าบ่มีกอไผ่นี่นะครับ บ่เหลือนะครับ ไม่เหลือเลยขาดแน่นะครับ ขาดเลยนะครับ เพราะว่าอย่างตีรากไผ่นี่พี่น้องมันช่วย ยึดดินยึดคูได้แน่นนะครับ เบิ่งฮากมันครับ อันนี้น้ำ ไหลลงปองพี่น้อง นะครับ ก็จะไหลลงคลอง ลงไปนะครับ นี่ใครที่ บ่ได้อยู่บ้านเฮาพี่น้องเห็นบรรยากาศอาจจะคิดถึงบ้านก็ได้นะครับ นี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องนี่ รากไผ่นี่นะครับรากไผ่นี่มันก็มีประโยชน์นะพี่น้องนี่ ถ้าบ่มีฮากไผ่นี่ขาดได้นี่นี่ครับรากไผ่มันก็ช่วยเกาะดินเกาะอะไรยิ่งบ้านเฮาพี่น้อง เป็นนาดินทรายนะครับ เป็นนาดินทรายนี่นะครับ มันเฮ็ดให้ อันคันแท่นานี่ คูนานี่ขาดง่ายนะครับ คือมันถืกน้ำนี่ มันก็ย่วยไปแล้วนะครับ มันเหมือนข้าวเหนียวโดนน้ำนะพี่น้องนะครับ มันก็สิย่วยไปนะครับข้าวเหนียวข้าวเจ้าเมื่อเข้าถืกน้ำพี่น้องนะครับ มันก็บ่ติดกันนะครับ มันก็เก็บกักน้ำบ่ได้นะครับ อันนี้ก็ดูพี่น้องบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีครับบ้านเฮาตอนนี้นะครับ ฝนตกมาแล้วเขียวขจีนะครับ มองไปไหนก็มีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่เป็นช่วงหน้าแล้งว่าคั่นนี่ก็โอ้ยพี่น้อง เหลียวไปไสก็มีแต่ความแห้งแล้งนะเนาะ มันก็เป็นธรรมดานะครับ ที่บอกว่า อีสานเฮานี่มันแห้งแล้งนะครับ มันก็แม่นพี่น้อง ก็แม่นแล้วมาพ้อยามแล้งมันก็แล้งนะครับ มาพ้อยามฝนบางทีไหนเป็นไงนี่ สวยงามนี่ครับ น้ำตกนะครับ มีน้ำตกพร้อมอยู่ตรงหน้านะครับ น้ำตกธรรมชาตินะครับ เนี่ย1 ปีนะครับ1 ปีก็จะมีหลายเดือนอยู่นะครับ น้ำตกตรงนี้นะครับ เบิ่งเอาครับ บรรยากาศ ฟังเสียงน้ำนะครับ นี่ คือ คนเฮาพี่น้องเวลาได้ยินเสียงน้ำเสียงนกนี่มันรู้สึกว่า มันสดชื่นนะเนาะนะครับ มีความสุขนี่ครับ ฟังเสียงน้ำพี่น้องนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นป่าสำสาพี่น้อง ป่าสำสาป่าต้นก้ามปูนะครับ ปลูกไว้พี่น้อง ปลูกไว้เพื่อที่เก็บใบขายนะครับ ปลูกมา3-4 ปีแล้วนะครับนี่ บางต้นก็โตพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะครับ บางต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับ คือปลูกต้นไม้พี่น้องมันก็บ่ต้องย่านขาดทุนนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็มีคุณค่าของมันเองนะครับ มันสร้างมูลค่าในตัวของมันนะครับ และพี่น้องเอ้ยนะครับ พา FC พา พี่น้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆเรานะครับ ก็ฝั่งนั้นก็จะมี จูงวัวจูงควายออกคอกไปแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ได้บรรยากาศประมาณนี้นะครับ นี่ อันฝั่งนี้ก็สิเป็นร้านขายแตงโมนะครับ ร้านขายแตงโมตาผายนะครับ ก็จะปลูกแตงโมนี่ครับ ในนานี่แหละนะ พอแล้วก็เก็บมาขายตามถนนนี่แหละ อยู่ข้างถนนนี่แหละครับเนาะ เป็นอาชีพนะครับ นี่คันขยันไม่อดตายครับพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกนะครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ FC นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ